สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kanyarat นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนา จะเป็นพิธีกรรมอะไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ พิธีบรรพชาอุปสมบท พิธีบรรพชาอุปสมบทหรือการบวชเป็นประเพณีสำคัญของชาวพุทธที่มีมาแต่โบราณกาล การบวชแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ 1. บวชเป็นสามเณรเรียกว่าบรรพชา ต้องรักษาศีล10ข้อ 2. บวชเป็นพระเรียกว่าอุปสมบท ต้องรักษาศีล227ข้อ คุณสมบัติของผู้ที่จะบรรพชาอุปสมบท ผู้ที่จะบรรพชาเป็นสามเณรต้องมีคุณสมบัติหลายประการ เช่น ไม่เป็นเด็กเกินไป ไม่เป็นโรคติดต่อ มีอวัยวะสมบูรณ์ ไม่มีอวัยวะพิการ เช่น มือขาด เท้าขาด ตาบอด หูหนวก คนง่อยเปลี้ย คุณสมบัติของผู้ที่จะบรรพชาอุปสมบทจะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติหลายประการคือ ไม่เป็นคนที่ต้องห้ามดังนี้ 1. อายุไม่ครบ 20 ปี 2. บัณเฑาะหรือกระเทย ไม่ปรากฏชัดเจนว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ได้แก่กระเทยโดยกำเนิด ผู้ชายถูกตอนที่เรียกว่าขันที ชายมีราคะกล้าประพฤตินอกจารีตในทางเสพกามและยั่วยวนให้ชายอื่นเป็นเช่นนั้น 3. อุภโตพยัญชนก คนมีสองเพศคือทั้งชายและหญิง 4. คนประทุษร้ายนางภิกษุณี 5. คนลักเพศ คือถือเพศภิกษุเอาเอง 6. ภิกษุไปเอารีตเดียรัจฉี คือถือเอาศาสนาอื่นทั้งเป็นภิกษุ 7. คนฆ่ามารดา 8. คนฆ่าบิดา 9. คนฆ่าพระอรหันต์ 10. คนทำร้ายพระพุทธเจ้า 11. ภิกษุต้องอาบัติปาราชิกสึกไปแล้ว และ 12 ภิกษุผู้ทำลายสงฆ์ให้แตกจากกัน ต่อมานะคะ เครื่องอัฐบริขาร คุณสมบัติที่จะขาดไม่ได้อีกประการหนึ่งคือ ผู้จะบรรพชาอุปสมบทต้องมีเครื่องอัฐบริขารครบบริบูรณ์ อัฐบริขารของสามเณรได้แก่ 1. สบง 2. จีวร 3. ประคตเอว 4. อังสะ 5. ผ้ารัดอก และ 6. บาตรค่ะ ส่วนเครื่องอัฐบริขาร 8 อย่างสำหรับผู้จะบรรพชาอุปสมบทได้แก่ 1. บาตร 2. ผ้าสบงหรือผ้าห่ม ผ้านุ่ง 3. ผ้าจีวรหรือผ้าห่ม 4. ผ้าสังฆาฏิหรือผ้าพาดบ่า 5. ประคตเอว 6. ผ้ากรองน้ำ 7. กล่องเข็มพร้อมด้ายและเข็ม 8. มีดโกน ต่อมานะคะ ประโยชน์ของการบรรพชาอุปสมบท ในสังคมชาวพุทธ การบรรพชาอุปสมบทเป็นการทำความดีที่ประเสริฐอย่างยิ่ง ผู้บรรพชาอุปสมบทจะได้รับการยกย่องและยอมรับว่าเป็นผู้ตอบแทนคุณบิดามารดา ซึ่งมีผลานิสงส์สูงกว่าการตอบแทนอื่นด้วย นอกจากนี้แล้วการบรรพชาอุปสมบทยังมีประโยชน์ดังนี้ 1. เป็นการป้องกันการถูกชักนำไปในทางเสื่อมเสีย 2. เป็นการปลูกฝังคุณธรรม ศีลธรรม วัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ตลอดไป 3. เป็นการช่วยสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา 4. เป็นการรักษาจารีตประเพณีอันดีงามของชาวไทย 5. เป็นการช่วยแก้ปัญหาสังคมเกี่ยวกับเยาวชนที่เหินห่างจากศีลธรรมและวัฒนธรรม และ 6. เป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือพิธีกรรมทางศาสนาที่เป็นพิธีบรรพชาอุปสมบทนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย